วันนี้ผมจะพามาดูสกายวอล์กส่วนที่กำลังก่อสร้างว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ เราเริ่มจากจุดนี้เลยนะครับลานสกายวอล์กตรงถนนศรีนครินทร์ตัดกับลาดพร้าวนะฮะไปดูกัน ว้าว ตอนนี้มีคนนั่งพักผ่อนกันอยู่นะ เนี่ยจุดนี้ครับจะมีสกายวอล์กที่ไปทางถนนศรีนครินทร์นะ เขาเปิดให้ใช้แล้วล่ะ นี่เปิดแล้ว นี่ทางเข้าครับเปิดแล้วครับผม แต่เปิดถึงสะพานลอยจุดเชื่อมลงนะครับ ข้างหน้าครับผม แต่จุดต่อไปยังไม่เปิดนะ ซึ่งถ้าใครเดินมาตรงนี้นะครับ จะลงสะพานลอยนี้เพื่อจะไปตลาดบางกะปิก็ได้นะครับ จะใกล้กว่าไปตรงพันทิพย์นะ เนี่ยลงสะพานลอยเนี้ย ไปลงข้างล่างเลย ตรงต้นทางถนนศรีนครินทร์นะ แล้วก็ข้ามไปตลาดบางกะปิได้ เนี่ยเขาบอกว่าไปรถไฟฟ้าสีเหลืองไปเขตนะฮะทางนี้ ซึ่งลงได้สองทางเลย เนี่ยครับผม ทางนี้เลย โอ้โหมีแต่เสียงครับผมตอนนี้ ซึ่งสะพานลอยตรงนี้เขา ทำใหม่นะ แต่ตรงจุดเดิมนี่แหละ ฐานรับอันเดิมอยู่ แล้วก็ทำเป็น slope ลงไปนะสองชั้น แล้วก็ไปถึงตัวสะพานลอยเดิมนะ แล้วก็ทางลงนะครับ ซ้ายขวาเหมือนเดิมครับผม และฝั่งนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่จะไปตรงลงคลองแสนแสบนะครับ นั่นข้างหน้าครับผม ที่ลงคลองแสนแสบซูมไปนะตรงนั้นแหละครับผม และก็เดินไปลงตรงแยกลำสาลีนะครับผม รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ ก็อีกไม่นานแหละน่าจะเปิด เนี่ยครับ ลงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปตัวสกายวอล์กไปดูจุดที่ตรงหน้าพันทิพย์นะครับ ว่าเปิดแล้วหรือยัง ออกจากสกายวอล์กตรงนี้นะแล้วก็เดินตรงไป เนี่ยหันไปดูสกายวอล์กครับยาวไปเลยนะนานนะ เดี๋ยวแล้วเสร็จเมื่อไหร่ค่อยมาดูอีกครั้งนะ ตรงไปแยกลำสาลีไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นเอง นี่ ฝั่งนี้ก็เดินไปครับผม นี่ไปทางนี้เลย มีรอยเลอะบ้างแล้วนะ โดนอะไรเนาะเป็นรอยเลย ตรงนี้ก็ยังไม่ทำนะข้อ ระวังหัวเลาะนะ <laughs> ซึ่งก็จะผ่านตรงตลาดบางกะปินะ โล่งเลยฮะ แน่เป็นระเบียบมากเลยตลาดบางกะปิตอนนี้ ถึงแล้วครับ ตรงหน้าพันทิพย์นะฮะ ไปเราไปดูกันว่าเขาเปิดหรือยัง ข้างหน้าเราเนี่ยครับ ไปดูซิว่าเขาเปิดแล้วหรือยัง ยังครับผม ยังไม่เปิดนะครับ แต่ น่าจะอีกไม่นานนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะเปิดนะครับ แต่ตอนนี้เปิดแค่ช่วงไปตรงถนนศรีนครินทร์ไปลงสะพานลอยนะ เปิดแล้ว แต่ช่วงนี้ยังไม่เปิดเดี๋ยวแล้วเสร็จเมื่อไหร่ เราค่อยมาดูกันนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย